คิดถึงญี่ปุ่น
อ๋อช่วงโควิดอะดิ
โควิดเราไม่ได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นเลย
อยากไป
ชอบทุกเมนูเลยค่ะเพราะว่าอาหารญี่ปุ่นฮาลาลมันหายาก
นี่ก็ลองมาดูกันว่าจะทำให้บังซีกับผมหายคิดถึงอาหารญี่ปุ่นกันหรือเปล่า
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพบกับพวกเราช่อง actzeden
แอคซีเดนครับผม
ครับอัสสลามุอะลัยกุมครับบังซี
มุสลามครับ
ก็วันนี้เรามาอยู่กันแถวไหนเนี่ยบังซี
แถวพระรามเก้าหลังรามหลังราม
แถวพระรามเก้า แล้วมาทำอะไรกันอ่ะ
คิดถึงญี่ปุ่น
อ๋อช่วงโควิดอะดิ
โควิดเราไม่ได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นเลย
อยากไปจริงๆเราก็อยากไปแต่ทีเนี้ย
เออ
โควิดดิก็ไม่ได้ไปไหนเลยใช่ป่ะ
อืม ใช่
ทีนี้ทำไงอ่ะ ทำไงให้หายคิดถึง
อาหารไงต้องมากินอาหาร
อาหาร เพราะเราอยากไปญี่ปุ่นเพราะอยากไปกินอาหารแต่ทีเนี้ยเราไม่ต้องไปญี่ปุ่นก็ได้
ใช่ อืม อืม
เรามีร้านอาหารอร่อยๆอยู่แถวนี้อีกหนึ่งร้าน
อ่ามุสลิมด้วย
ใช่
และต้องบอกก่อนตอนนี้เป็นเดือนรอมฎอน
ใช่ตอนนี้เป็นเดือนรอมฎอนตอนที่อัดอยู่เนี้ยเราก็บวชกันอยู่นะเนี่ย
ใช่แล้วก็บวชกันอยู่ถือศีลอดกันอยู่เอาง่ายๆเราจะพาไปร้านไหนดีกว่า
ก็แบบ อ๋อได้ถ้านั้นเดี๋ยวตามผมมาเดี๋ยวผมพาไป
ไปตามไปดู ว่าเราจะไปร้านไหนกัน
ได้เลยครับ
ไปเดินไป
ไปเลยครับ
แล้วก็
แล้วก็ยังไง
ลุงเดน บอกว่าที่ญี่ปุ่นตอนนี้น้องเดนไปอยู่ที่ญี่ปุ่นเป็นไงบ้าง เขาบอกว่ามีอาหารฮาลาลมากขึ้นเพราะอะไรอ่ะ
ใช่ใช่ช่วงนี้มัน หมายถึงว่าช่วงก่อนหน้านี้ที่เราจะเห็นว่ามันเป็นโอลิมปิกใช่ไหมลุงซี
อืม อืม
แต่จัดที่ญี่ปุ่น แต่ปรากฏว่า มันไม่ให้คนดูเข้าไปเพราะมันเกิดโควิด
เออ ครับ
แต่ก่อนหน้านั้นอ่ะ ประเทศเขาอ่ะเหมือนพัฒนาเรื่องอาหารขึ้นมา
อ๋อ
ทำให้มีร้านอาหารมุสลิมในประเทศญี่ปุ่นเพิ่มมากขึ้น
อ่าดีเลย
ตอนแรกคือจะรองรับพวกนักท่องเที่ยวหรือคนดูอ่ะที่จะไปดูกีฬาที่โอลิมปิกใช่ไหม
เออเออ
แต่ทีนี้ปรากฏว่า
ที่มีเป็นชาติมุสลิมจากทั่วโลกว่างั้นเถ่อะอืม
ใช แต่ทีนี้ปรากฏว่ามันคนดูไปไม่ได้
อืม
ร้านก็เลย มีแล้วแหละมีร้านมุสลิมเยอะแล้วแหละแต่
อืม
ยังไม่ได้รองรับนักท่องเที่ยวมุสลิม
อืม
ก็รอเปิดประเทศเดี๋ยวเราก็คงได้ไป
โอเคครับ
รีวิวกันเนอะบางทีนะแต่วันนี้เราอยู่ที่
โอเคครับอ้าวแล้ว อยู่ที่ร้านไหนกันเอ
หลัง่สนามกีฬาอยู่กับร้านนี้เลย
ย เออ
origami
อ่าโอเค
นี่ ก็ ใครหลายๆคนคงเคยมาแล้วแหละแต่ช่วงนี้เป็นช่วงรอมฎอน
อืม ครับ
มีโปรโมชั่นพิเศษ
อืม
เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้าง
อยู่ตรงไหนเนี่ยตรงนี้อยู่เส้นทางขวาเรานี้ออกไปเส้นพระรามเก้าใช่ไหม
ไป มัน นี่ อันนี้ไปพระรามเก้าได้
อ่า
ด้านนี้ก็คือหลังสนามกีฬาเลย
อ่าหลังสนามกีฬาเลยโอเค
ใช่ใช่ใช่ ก็วันนี้ก็ลองมาดูกันว่าจะทำให้บังซีกับผมหายคิดถึงอาหารญี่ปุ่นกันหรือเปล่า
อืมไม่ได้ไปเลยอ่ะ
ไปกันเลยดีกว่า
ปกติไปทุกปีเนาะเด่นเนาะ
ไปทุกปีดีกว่า
ไปไป
หลังจากที่ผมเดินเข้ามาผมก็ได้กลิ่นหอมๆ
เออ
ผมว่าเดี๋ยวเราไปดูในครัวก่อนดีกว่า
ไปดูหลังร้านเลยเหรอ
ไปเลยไปเลยแอบไปแอบไป
ไป ไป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 
กำลังเข้ามา แอบเข้ามาในครัว
เออ
เดี๋ยวเราไปดูกัน
นี่
เชฟจะให้เชฟเขาทำให้นี่อาบุริ
อืมนี่หลังร้าน
burn ไฟ
origami เลย
ไม่นะ ไป โทษครับสวัสดีค่ะ สะอาดสะอ้านและน่ากินที่สุด
อืม
นี่มาแล้ว
อ๋อ
วัตถุดิบมันต้องสดนะผมว่าอาหารญี่ปุ่นคือตรงนี้เลย
ใช่ครับ นี่เราอยู่กันหลังเคาน์เตอร์เลย
อย่างน่ากินนะครับ
อืม
นี่ ปึ๊บเข้ามา อันนี้เขาเรียกเมนูอะไรครับเชฟ
แซลมอนอาโบริโลครับ
อ๋อแซลมอนอาบุริโรนี่ของผมใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่
นี่
เห็นบางทีชอบแบบ สุกๆดิบๆชอบแบบ burn ๆก็เดี๋ยวจัดแบบนี้ได้เพราะว่า
อ่าใช่ ข้างหลังผม burn แล้วเนี่ย
ข้างหลังเรานะ
<laughs> ข้างหลัง
burn ละ ไฟลุกเลย
ไฟลุกแล้ว
ไม่เพราะบางคนผู้ใหญ่เขาก็จะไม่กินแซลมอนดิบ
ดิบ อืม
ก็ burn ได้จริงๆก็ทำแบบนี้ได้ใช่ไหมพี่
อืม
นี่ก็เป็นหนึ่งในลูกค้าของร้าน origami ที่ดูผูกพันกับร้านมานานเดี๋ยวยังไง
ครับ อืม
รบกวน บอกความชอบของร้าน origami นิดนึง
ได้ ก็ ชอบทุกเมนูเลยค่ะเพราะว่าอาหารญี่ปุ่นฮาลาลมันหายากแล้วก็
ครับอืม
ไม่ตอนนี้ก็ไปกินที่อื่นไม่ได้แล้วก็กินที่นี่มาแบบ4-5 ปีแล้วชอบมากตั้งแต่เปิดแรกๆอะ
อื ม อืมโอเคครับ
ค่ะ
โอเคครับโอเคครับถือว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้เลยก็ได้ว่าได้อืม
ขอบคุณนะคะ เนื้อเปิดมาตั้งแต่แรกๆเลยแล้วทีเนี้ยก็เดี๋ยวเราขึ้นไปดู
เราต้องไปคุยกับเจ้าของดีกว่า
ได้เดี๋ยวขึ้นไปคุยกับเจ้าของร้านนี่กัน
โอเค จากการที่เราได้ไปรีวิวห้องครัวมาเมื่อกี้เป็นไงครับ
อย่าเรียกรีวิวดีกว่าเราแอบ ไปดูเชฟมาทีนี้ก็เห็นอะไรน่ากินเยอะแยะไปหมดเลยแนะนำตัวนิดนึงครับน้องมีนา
แอบไปดูเชฟมาอืม อืมครับ
อามีนาฉัตรสุวรรณนะคะ
อาหารที่อยู่ตรงหน้านี่มันคือยังไงครับน้ามีนา
ก็ถ้าเป็นตัว signature ค่ะ ลูกค้ามาประจำก็จะเป็นครีมชีสค่ะแซลมอนครีมชีส
อื
แล้วก็แซลมอนโรลนะคะ
ม
แล้วก็อุด้งค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็
และได้ยินข่าวว่ามีชุดโปรโมชั่นสำหรับเดือนรอมฎอน
ช่วงเดือนรอมฎ
ใช
ช่วง่
อน
ค่ะ
นี้เป็นไงบ้างครับมีโปรโมชั่นอะไรบ้างเอ่ย
ก็ถ้าช่วงรอมฎอนนะคะ เราจะจัดเป็นเซตมาเลยก็จะมีแซลมอนโรลนะคะ ข้าวหน้าไก่คาราเกะค่ะกิวด้งแล้วก็อุด้งแล้วก็มีเป็น
อืม
appetizer เป็น
ทาโกยากิ
ทาโกยากิใช่ค่ะ
อันนี้เป็นเซ็ตเท่าไหร่ครับ
599ค่ะ
599แล้วก็จะมีชุดเล็กอีกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เป็น 399ค่ะ
อืม 399อืม
เออนะมีนาแล้วคุยกันได้ไหมหมายถึงว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาเป็นไงมั่งอะร้านเป็นไงมั่งอะ
อืม
ก็ ปัญหาก็เยอะค่ะ แต่ว่าทีเนี้ยมันจะมีเป็น เดลิเวอรี่เข้ามาช่วยเราก็จะได้จากตรงนี้มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะก็ปรับแก้กันไปแล้วแต่ว่าช่วงนี้ลูกค้ามานั่งทานได้หรือว่าช่วงไหนลูกค้านั่งทานไม่ได้ก็ต้องเป็น
อื ม ส่งกลับบ้านเนาะ
โปรเดลิเวอรี่ใช่ค่ะ
ครับ แล้วก็เออ ถามจุดเริ่มต้นร้านได้ไหมแบบทำไมถึง เป็น origami นี่เปิดมาประมาณ4-5 ปีปะหรือเกินแล้ว 6 ปีแล้ว
6 ปีแล้วค่ะใช่ค่ะ
เออแล้วมันเริ่มมาจากอะไรอ่ะ
ก็เริ่มมาจากว่าคือ ทุกคนนะคะชอบอาหารญี่ปุ่นแล้วเสร็จทีเนี้ยเราอ่ะบางอันอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้ว่าแบบทานไม่ได้บ้างวัตถุดิบบางอย่างทานไม่ได้เราก็เออเราก็คิดขึ้นมาว่ามีพี่ชายอะค่ะชาลีฟศรีสง่าเขาก็ทำอาหารอยู่แล้วด้วยไปเรียนเมืองนอกแล้วก็
อือหือ อือหือ อ
ชอบเรื่องการทำอาหารเนี่ยค่ะก็มีมาปรับกับ
ืม
รสชาติคนไทยด้วยมีเป็นฟิวชั่นเป็นโรลแล้วก็แซลมอนโรลอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นแบบว่าดั้งเดิมเลยจะเป็นแค่ซูชิค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
แล้วเมื่อ5-6 ปีที่แล้วอ่ะร้านซูชิอิสลามเนี้ยร้านอาหารญี่ปุ่นอ่ะน้อยเนอะบางทีเนอะ
น้อยมากน้อยมาก
ค่ะ
มันแทบไม่มีเลยแหละ
เมื่อกี้ก็มีลูกค้าที่เราสัมภาษณ์ข้างล่างก็คือเป็นลูกค้ามา4-5 ปีแล้วนะ
เออ ก็คือแทบจะตั้งแต่แรกๆก็
ค่ะ
ดีมากเลย
รสชาติก็ดีแล้วก็รสชาติเสถียรหมายถึงว่าแล้วก็พวกวัตถุดิบก็สดใหม่
อืม
ใช
อืม
อันเนี้ยมัน่สำคัญกับอาหารญี่ปุ่นเน
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
อะนะไม่นะ
แล้วเห็นน้องมีนานี่ทำโปรโมชั่นออกมาเรื่อยๆเลยนะเพื่อแบบว่า
บ่อยมากแทบจะทุกอาทิตย์
คล้ายๆ เออคล้ายๆแบบว่าพลิกแพลง
อ่า
ใช่
ให้เข้ากับยุคสมัยให้เข้ากับช่วงสถานการณ์ที่เกิด
เปล่า ก็เพื่อ
ใช่ค่ะ
ขึ้น
ให้เข้าถึงกลุ่มคนกินได้มากขึ้นเนอะนะมี
อืมใช่ที่
ค่ะ
นาเนอะ
มันหลากหลายมากขึ้นใช่ไหมอืมก็เห็นว่า
ค่ะ
จะมีสุกี้ยากี้
อ๋อมีซุกี้ด้วย
มีสุกี้ยากี้
อ๋อตอนนี้มีซุกี้แล้วด้วยเหรอะครับ
ใช่ค่ะจัดเป็นเซตค่ะ
อ
อ่
ค่ะ
ืมอ่ะเดี๋ยวเรา
า แล้วคือยังไงเหมือนญี่ปุ่นเลยไหมนะมีนา
ใช่จะมีพนักงานมาทำเปิดเตาให้แล้วก็ผัด
โอ้ย
อืม
เนยกับต้นหอมญี่ปุ่นให้ค่ะ
อ่ะ
นี่ก็ feel ทำให้เราได้หายคิดถึงญี่ปุ่นไป
ใช่เพราะว่าช่วงเนี้ยมันก็ไปญี่ปุ่นก็ไปไม่ได้ใช่ไหมแล้วเราก็อยากกินอาหารญี่ปุ่นก็มาร้านนี้ได้เลย
ที่เราบอกในช่วงแรกเนาะ อืม ใช่ มาร้านนี้ได้ก็ตอบโจทย์
อ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูเมนูซุกี้กันไหม
ไปว่าจะเป็นยังไงไป
ได้ค่ะ
ได้เลยครับ ก็มาอยู่กันที่เมนูใหม่เมนูใหม่เปล่าไม่รู้แต่ผมไม่เคยกินน่ะ
อืม
ก็เป็นเมนูซุกี้ของที่ร้าน origami เนอะน้องมินาเนอะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็นี่ เวลาสั่งมาก็จะมีน้องมาทำให้อย่างนี้เลยใช่ไหมน้องมินา
ใช่ค่ะ
อ่า
มาเปิดเตาแล้วก็มาปรุงให้ก่อนค่ะ
อ๋อเหมือนที่ญี่ปุ่นเนอะจริงๆเนอะ
ใช่ครับ
อยากไปอะสิเราอะ เอาเลยครับ อุ
อื้
ย
ม
น่ากินแล้ว โอ้ยเนี่ย feel มันเหมือนญี่ปุ่นเลยอะ มีคนมาทำให้รอบแรกเนาะ
อืม
เนี่ยโอ้ย เนื้อลายสวยๆเลยอ่ะ วับเขาให้
น้ำมันนานไป
นี่ โอเคครับแล้วเขากินกับอะไรอ่ะน้ำมีนา
เดี๋ยวจิ้ม คีบขึ้นมาค่ะแล้วก็ทานกับน้ำสุกี้แล้วก็หรือเป็นน้ำพอนสึก็ได้ค่ะ
ครับ และอย่างนี้เขาเรียกซุกี้ใช่ปะน้ำมีนาแล้ว
ใช่ค่ะสุกี้ยากิ
ถามน้ำมีนาได้ไหมซุกี้กับชาบูมันต่างกันไงอ่ะ
ต่างที่น้ำด้วยค่ะสุกี้จะน้ำข้นนิดนึงทานกับเนื้อขลุกขลิกอะค่ะแล้วก็ จะมีเป็นไก่ซึคุเนะเป็นไก่
ครับ
สับค่ะแล้วก็ทานกับ
อันนี้ นี่
ใช่ค่ะ เป็นไข่ดิบแล้วก็
คนเนาะ
คนก่อนใช่ค่ะ จะออกนุ่มๆค่ะ
ครับ แล้วบางทีผมว่าคนจะชอบเข้าใจผิด ญี่ปุ่นนะซุกี้มันคือน้ำดำนี่แหละอย่างที่น้องมีนาบอกถูกแล้ว
ค่ะ
แล้วถ้าชาบูอ่ะชาบูมันน้ำใส ถ้าของญี่ปุ่นอ่ะ แต่ถ้าคนไทยอ่ะซุกี้อ่ะน้ำมันใสใช่ป่ะบางทีมันก็จะต่างกันตรงนี้
ได้ค่ะ
นี่ก็จะมีพนักงานบริการให้อย่างนี้เลย
ครับ
ไม่ใช่เฉพาะมาถ่ายใช่ป่ะน้องมีนา
ใช่ค่ะเป็นทุกโต๊ะค่ะพนักงานจะมาเปิดเตาให้ก่อน
หมายถึงว่าถ้าใครที่สั่งซุกี้
ค่ะ
ก็จะมีน้องมาบริการแบบนี้เลยจริงๆนะไม่ได้แบบทำเพื่อการโฆษณา
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็ดี อุ้ยน่ากินน่ะ ถามราคาได้ไหมนะมีนาอย่างเงี้ยเซตอย่างเงี้ย
ค่ะ เซตหนึ่ง
เท่าไหร่ครับ
399 บาทค่ะ 399 บาทค่ะ
399อุ้ยก็ไม่แพง
ไม่แพง
ถ้า ผมว่าสองคนอิ่มอะ
ค่ะ
อืมกำลังดีเลย
ถ้าสองคนอิ่มอะมันก็แค่ตกคนละ100 กว่าบาท
อืม
มันก็ไม่ได้แพงอะผมว่าจริง
มาเป็นเนื้อสไลด์โคขุนแล้วก็
อ๋อมีข้าวด้วยในเซตมีข้าวด้วยนะ
ข้าวผัดกระเทียมใช่ค่ะ ในเซตจะมีข้าวค่ะ
และเนี่ย คือ น้องยังใส่ให้ไม่หมดนะเพราะมันเต็มแล้วนะ คือมีอีกเที่ยวหนึ่งได้อีกเที่ยวหนึ่งวับเข้ามา
ยังเหลือเยอะเลย
วับเข้าให้ถ้าคนอยากจะมาร้าน origami แล้วต้องติดต่อยังไงได้บ้างครับ
ค่ะ ค่ะโทรมาจองสำรองที่นั่งอะค่ะได้ที่เบอร์ 0972071007 ค่ะถ้าเดินทางมาเส้นหลังรามนะคะจะเป็นรามคำแหง24แยก20ค่ะส่วนมาพระราม9พระราม9ซอย41ค่ะ
ครับแล้วมี
ค่ะ
Facebook มี IG มีอะไรอีกไหมครับ
มีเป็นเพจค่ะ Origami Japanese Restaurant ค่ะ
ก็ยังไงก็ลองมาทานดูได้นะผมว่า origami เป็นหนึ่งตัวเลือกที่ดีเลย ราคาก็ไม่ได้แพงมากแล้วก็อาหารสดใหม่อร่อยจริงๆยังไงฝากร้าน origami ไว้ด้วยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะนี่โอ้ผมเปิดเลยนะ
มาดูกัน เปิดเลยเปิดเลย
บิสมิลลาห์นี
โอ่้
โอ้ยอยากให้เห็นตอนนี้จังเลย
อืม อืม เดี๋ยวทุบๆเลย
เขาชอบพูดกัน
อะไรนะ
ถ้าทีวีมีกลิ่นนะ
อื
หิวแล้ว
ม ไอ้ที่ตักที่ตักมีปะ
อ่ะลอง
อ่ะเอามา
กลิ่นเป็นไงหอมนะ
หอมมาก
หอมต้นหอมผมว่า
ใช่
เป็นต้นหอมญี่ปุ่น อ่ะลองกับน้ำจิ้ม
ผมลุงเด่นอะไร
พอนสึ ผมเป็นพอนสึ
พรสื่อ ผมว่าสายพรสื่อเลย นะอืม
พอนสึที่นี่หอม นี่อ่ะลองบิสมิลลาห์ คำแรกที่ได้ ร้อน
ว้าว
เนื้อนุ่ม ถ้าใครคิดถึงญี่ปุ่นช่วงนี้ก็
เดินทางสะดวกด้วย
มาร้าน origami กันได้
ได้เมนูหลากหลายครับ
แล้วเป็นไงต่อล่ะเราต่อไป
สั่ง โรบินฮูดก็ได้เนาะ
สั่งโรบินฮูดได้ แล้วก็อย่าลืมเซตรอมฎอน
เซตรอมฎอนด้วยครับ
มีกี่ราคา
มี2โปรโมชั่นนะแต่ว่า
<laughs> ใช่
599 กับ399หรือ299นี่แหละเดี๋ยวผมขึ้นโปรให้
นี่
เป็นคนทำเอง
อ๋อขึ้นได้เหรอ
คนทำครับเป็นคนทำกราฟิกของที่นี่เองลองดีดไม่ได้
ผมดีดบ้างได้ปะ ไม่ได้ โอ้ย
ขี้เกียจทำขึ้น
โอ้ยงอนแล้วแล้วก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์
ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ช่อง actzeden ด้วยแล้วก็ Facebook Fanpage actzeden ครับ
ครับกดกระดิ่ง
กดกระดิ่งไป
กดไลค์จริงๆหมายถึงคอมเมนต์อะไรก็ได้อะ
แชร์ไปเยอะๆแชร์ไปเยอะครับ
มันจะได้เป็นกำลังใจให้กับเรา
ไปเราขอตัวไปกินก่อนครับ
ได้ครับไปแล้วครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นี้อร่อย
อะไรอะซูชิ